คลิปนี้มาแนะนำ photocell แบบ สี่ สาย หนึ่ง Output ซึ่ง photocell แบบนี้ก็จะต่อได้ทั้ง เอ็น โอ และ เอ็น ซี และข้อดีอีกข้อหนึ่งก็สามารถปรับระยะใกล้ไกลได้ photocell รุ่นนี้ก็จะเป็นของ Omron รุ่น อี สาม เอฟ เอ ซึ่งจะมีคู่มือบอกชัดเจน มาเรามาดูวิธีการต่อกัน อี สาม เอฟ เอ ตัวนี้ก็จะเป็นชนิด พี เอ็น พี ขาหนึ่งจะเป็นเส้นสีน้ำตาลต่อเข้าที่ไฟบวก ขาสามก็จะเป็นเส้นสีฟ้าต่อเข้าที่ไฟลบ ขาสี่ก็จะเป็นเส้นสีดำแทนเส้นสัญญาณ ส่วนขาสองก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะใช้ เอ็น โอ หรือ เอ็น ซี มา งั้นมาดูวิธีการต่อกัน ทำการต่อเส้นสีน้ำตาลต่อเข้าไฟบวก และใช้เส้นสีฟ้าต่อเข้าที่ไฟลบ สีดำเป็นเส้นสัญญาณไฟบวก ทำการให้เห็นภาพได้ชัดเจนใช้เส้นสีเขียวต่อมาเข้าขา สิบสี่ ของรีเลย์ ส่วนเส้นไฟลบต่อเข้าที่ขา สิบสาม ของรีเลย์ ตัวอย่างแรกจะใช้เส้นสีขาวต่อเข้าที่ไฟลบ เพื่อให้ photocell ปกติจะเป็น เอ็น ซี เพราะฉะนั้นเมื่อ photocell ปกติไฟบวกก็จะไหลผ่านมาให้รีเลย์ แต่เมื่อเราบังก็จะตัดการทำงานของ photocell งั้นมาดูตัวอย่างที่สอง ทำการใช้เส้นสีขาวต่อเข้าที่ไฟบวก เพื่อจะเซตให้ photocell เป็นแบบ พี เอ็น พี เอ็น โอ ก็คือเมื่อ photocell ยังไม่จับวัตถุก็จะไม่มีไฟบวกไหลผ่านเส้นสีดำ และเมื่อ photocell จับวัตถุที่เข้ามาอยู่ใกล้ได้ก็จะมีไฟบวกไหลผ่านเส้นสีดำ ก็จะเห็นได้ว่ารีเลย์ทำงาน เพราะว่าเส้นสีเขียวแทนเส้นสัญญาณของ photocell นั่นเอง งั้นเรามาใช้มิเตอร์วัดไฟเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจน ทำการเปิดย่านโวลต์ ดี ซี และต่อเส้นสีดำเข้าที่ไฟลบ และใช้เส้นมิเตอร์สีแดงต่อเข้าที่สัญญาณเส้นสีดำของ photocell ก็จะเห็นได้ว่าเป็นบวก ยี่สิบสี่ โวลต์ เพราะว่ามีวัตถุบังที่ photocell ทำให้เส้นสีเขียวที่เราต่อไว้มีไฟบวกมาครบวงจรคอยที่รีเลย์ งั้นอีกแบบลองทำการวัดของ พี เอ็น พี เอ็น ซี เมื่อเราถอดเส้นสีขาวออกหรือเอาไปต่อที่ไฟลบ ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อ photocell ปกติก็จะมีไฟบวกไหลออกมา โดยที่ photocell ยังไม่ได้จับวัตถุ และเมื่อตัวเขาจับวัตถุได้ก็จะตัดไฟบวก ตัวไฟบวกที่มิเตอร์ที่เราวัดก็จะหายไป เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเพียงการแนะนำแนวทางการใช้งานของ photocell ชนิด พี เอ็น พี เอ็น โอ และ เอ็น ซี โดยปกติทั่วไปที่ผมเจอในโรงงานก็จะเป็นชนิด พี เอ็น พี เอ็น โอ ส่วนถ้าใครยังไม่เข้าใจพื้นฐานของ photocell ก็ย้อนดูได้ที่ อี พี สิบสาม นะครับ ส่วนท่านไหนที่บันทึกคลิปก็อย่าลืมหัวใจคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ใน อี พี ถัดไปนะครับ